สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Big Dose นะครับธุรกิจโทรคมนาคมในช่วงนี้ในยุค 4G นั้นมีการแข่งขันอย่างเข้มข้นนะครับผ่านช่วงประมูลคลื่นความถี่ไปแล้ว ยุค 4G นั้นจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับสำหรับผู้ประกอบการที่มีฐานลูกค้าอันดับที่ 1 ของประเทศวันนี้เราจะมาพูดคุยกับทาง CEO นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Advanced Info Service จำกัดมหาชนนะครับคุณสมชัยเลิศสุทธิวงศ์ครับสวัสดีครับคุณสมชัยครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณที่มานะครับ
ยินดีครับ
ประมูลคลื่นความถี่ไปแล้วเรียบร้อย
ใช่ครับ
นะครับตกลงรอบแรกเนี่ยเป็นคลื่น 1,800 อันนั้นก็ได้ไปแล้วคลื่น
ครับ
900 แต่คลื่น 900 ผมถามนิดนึงก่อนอื่น 75,000 กว่าล้านเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันสูงไปหน่อยไหมฮะราคา <laughs> ค่อนข้างสูง
จริงๆก็ถือว่าเป็นราคาที่เมืองไทยต้องการแบบนั้นนะครับ เหตุผลก็คือว่าในการประมูลครั้งแรกเนี่ยเราประมูลไปถึง 75,900 กว่าล้านบาทนะครับ แล้วเราก็ออกมา เพราะว่าถ้าเราไม่ออกมาเนี่ยไม่รู้จะไปขึ้นถึงไหน เราก็มี limit ตรงนั้นนะครับ หลังจากนั้นแจสมินเนี่ยซึ่ง ได้ชนะไปที่ 75,654 ล้านบาทเขาไม่มาชำระเงิน
ครับ
เขาก็ออกไปนะครับ เราก็ถือโอกาสว่าเมื่อจัสมินออกไป เราเข้าไปใหม่เนี่ยที่ 75,654 ล้านบาท ซึ่งก็ยังถือว่าถูกกว่าราคาที่เราเดินออกมาในครั้งที่แล้วนะครับ ก็ถือว่าสำหรับผมเนี่ย บางคนก็อาจจะบอกว่าแพงนะครับเราเองก็เคยบอกว่าถ้าเกินกว่านี้ คนอื่นไม่น่าจะคุ้ม แต่ AIS เนี่ยยังอยู่ใน limit ของเราอยู่นะครับ
สำหรับ AIS เนี่ยถือว่าเป็นราคาที่รับได้
ใช่ครับ เพราะว่าเราเองเนี่ยมีที่ปรึกษานะครับมาคอยดูว่าราคาเท่าไหร่เราถึงคุ้ม ครั้งที่แล้วเราเนี่ย75,900 กว่านะครับเราออกแสดงว่าถ้าต่ำกว่า 75,900 กว่าสำหรับเรายังคุ้มค่าอยู่นะครับ
อันนี้หมายความว่าในกรณีเปรียบเทียบเนี่ยหลายบริษัทบางทีก็เป็นบริษัทข้ามชาติเนี่ยเขาประเมินแล้วว่าราคานี้ไม่เหมาะสมสำหรับเขา
ครับ ครับ
ทำไม AIS เนี่ยคิดว่ามูลค่าของคลื่นความถี่เซตเนี่ยมันสูงขนาดนั้นคือจะนำไปใช้ทำอะไรบ้างที่จะต่อยอด
มี2ประกอบนะครับ อันแรกเนี่ย AIS เป็นคนซึ่งสามารถให้มูลค่าคลื่นเนี่ยสูงที่สุดผมกล้าพูดอย่างนั้น เพราะว่าคลื่นเนี่ยเวลาเราเอาเข้ามานะครับวิธีเราคำนวณก็คือว่าเรายังมีฐานลูกค้าเก่าคือ 2G อยู่นะครับงั้นเราจะได้ลูกค้าตรงนี้มาอยู่ในมือทันทีเพราะฉะนั้นมีมูลค่าของไอ้ลูกค้านี่อยู่ในมือของเราอันที่1นะครับ
ครับ
อันที่2เนี่ยเรายังมีมูลค่าในเชิงของการประหยัดการลงทุนนะครับถ้าเกิดเรามีคลื่นความถี่ 900 เนี่ยซึ่งเป็นคลื่นความถี่ที่สามารถวิ่งได้ไกลๆเนี่ยการลงทุนทาง network ในระยะยาวเนี่ยมันจะประหยัดกว่า AIS เป็นคนที่มี network ใหญ่ที่สุดเพราะฉะนั้นความประหยัดเนี่ยก็จะต้องมากที่สุดนะครับนี่คือเหตุผลทั้งหลายทั้งสิ้นที่เราขึ้นมาขนาดนี้นะครับอันที่2สำคัญกว่านั้นก็คือว่ากสทช.เองประกาศตลอดเวลาว่าไม่ว่าจะประมูลไอ้900
ฮะ ฮะ
วันนี้หรือในปีหน้าหรืออีกต่อไปเนี่ยราคาจะไม่ต่ำกว่า 75,000 กว่าล้าน นะเพราะฉะนั้นวันนี้มันเหมือนบ้านเราเนี่ยตั้งมาตรฐานอย่างนี้ไว้แล้วนะครับงั้นผมเข้ามาวันนี้เนี่ยมันย่อมดีกว่าเข้ามาในวันข้างหน้าเพราะราคาไม่ต่างกัน
เพราะ ในอนาคตอาจจะสูงกว่านี้ก็ได้
ใช่ครับแล้วเราเองก็ได้ใช้กันณวันนี้เลยนะครับนี่ก็เลย
ฮะ ลูกค้าเซตเดิมที่เป็น 2G เนี่ย
ครับ
ใช่กลุ่มที่ตอนแรกว่าจะซิมดับหรือเปล่า
ใช่ครับเนี่ยฮะคือเป็นเหตุผลมากๆเลยก็คือว่าสมมติเราไม่ได้ขึ้น900 มานะกลุ่มลูกค้า 2G เนี่ยนะที่ยังอยู่ใน AIS อยู่เนี่ย ก็จะไม่สามารถใช้งานได้ต่อนะครับงั้นในช่วงที่ผ่านมาก่อนที่ AIS ไปประมูล 900 เนี่ยก็จะมีคนพูดว่าเดี๋ยวซิมดับแล้วนะลูกค้าจะไม่มีที่ใช้นะต้องย้ายค่ายอะไรต่างพอเราค่ายขึ้น 900 มานะลูกค้าพวกเนี้ยก็ไม่ต้องกังวลละนะครับเพราะเรายังให้บริการ 2G นี่ต่อเนื่องไปได้
แต่กลุ่มนี้เนี่ยเขาต้องมาเปลี่ยนเครื่องไหมเขาต้องมาทำอะไรมาลงทะเบียนใหม่ไหมฮะหรือทุกอย่างจะ smooth
ทุกอย่างจะ
ได้เลย
continuous ต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับยังสามารถใช้งานต่อได้แต่ AIS เองเนี่ยอยากนะครับอยากที่จะให้ลูกค้า 2G ที่มีอยู่ในวันนี้นะย้ายมาอยู่ 3G กับ 4G เถอะนะครับเพราะการย้ายมาเนี่ยมันจะทำให้ลูกค้าเนี่ยได้ประโยชน์มากขึ้นเพราะนอกจากโทรศัพท์ที่มีเสียงคุณภาพดีซึ่งกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ใช้เสียงอยู่นะครับอนาคตเนี่ยการใช้ Data หรือ Mobile Internet เนี่ยซึ่งจะเป็นประโยชน์กับเขาอย่างมากเนี่ยมันจะสามารถใช้งานได้บน 3G และ 4G 2G นี่จะใช้ไม่ได้นะครับ
เฮ้ย กลุ่มลูกค้าที่ยังใช้ 2G บังเอิญผมก็แบบรุ่นใหม่หน่อยนะผมใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยใช้
ครับ ครับ
Data เนี่ยแต่ว่ากลุ่มลูกค้าที่แบบใช้ 2G เนี่ยเดิมๆเนี่ย
ครับ
ยังมีอยู่สักกี่คนนะในเมืองไทยเยอะไหม
จริงๆนะฮะเป็น 2จริงๆเป็น
ที่ใช้แบบ voice ปกติเนี่ย
2G ที่ใช้แบบ voice ปกตินะฮะ เหลืออยู่ใน AIS เนี่ยประมาณ 230,000 คนเท่านั้นเองนะครับแต่ว่า 230,000 คนเราก็เห็นคุณค่า
ฮะ
แต่สิ่งที่สำคัญมากก็คือว่ายังมีลูกค้า 3G ใน AWN ซึ่ง AWN เป็นบริษัทลูกของ AIS แล้วก็ไปได้สัมปทานหรือได้ license นะฮะได้ใบอนุญาตพูดง่ายๆนะครับ
ฮะ
จากกสช.มาให้บริการ 3G 4G แต่เขายังใช้เครื่อง 2G อยู่ นะครับนั่นหมายความว่าเขามาใช้
อืม
3G ก็จริงนะฮะแต่เครื่องยังเป็น
ฮะ
2G ยังไม่สามารถใช้งานในระบบ 3G ได้แท้จริงอันนี้มีอยู่ถึงประมาณ
ฮะ
6-7 ล้านคนนะครับเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆโดยรวมๆเนี่ยลูกค้า
อืม
AIS มีอยู่ทั้งหมดประมาณ 40 ล้านคนเนี่ยนะครับ 40 ล้านเลขหมายเนี่ย
ครับ ครับ
ประมาณ 7 ล้านคนนะฮะยังอยู่ในโลกของ 2G อยู่นะครับ
เพราะฉะนั้นที่สำคัญคือต้องการให้บริการนั้นไม่ทำให้สูญเสียลูกค้าเลย
ใช่ครับการที่เราได้ขึ้นมาเนี่ยลูกค้า
แล้วมัน
6-7 ล้านคนเนี่ยก็สบายมากเลยนะครับสมัยก่อนที่เราไม่ได้ 900 มาจะเห็นข่าวว่า AIS เนี่ยจะไปเปิดโรมมิ่งกับ DTAC การเปิดโรมมิ่งกับ DTAC ก็คือว่าเมื่อเรา AIS ไม่ได้ขึ้น 900 มาระบบ 2G จะหายไปถูกไหมฮะเราก็จะให้ลูกค้าที่มีอยู่ตรงเนี้ยนะครับสามารถไปใช้งานบนเครือข่าย DTAC ได้แต่วันนี้เราได้มาแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีตรงนี้แล้วนะครับครับผม
ไม่จำเป็นแล้วเมื่อกี้พูดถึง DTAC ผมต้องถามหนึ่งเพราะว่า DTAC เขาก็ไม่ได้เข้าร่วมประมูลในหลายรอบที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มันดูเหมือนว่าพอ AIS ได้คลื่นนี้ไปเนี่ยหลังจากที่ได้คลื่น 1,800 ไปแล้วเนี่ย การแข่งขันมันจะเสมอภาคไหมเนี่ยคือ AIS นั่นก็เป็นอันดับที่หนึ่งอยู่แล้วฐานลูกค้าใหญ่สุด
ครับ
เสร็จแล้วคุณได้คลื่นความถี่เข้าไปอีก
ครับ
มันยิ่งจะทิ้งห่างจากเดิมหรือเปล่า เพราะว่าที่ผ่านมาลูกค้า AIS ก็เยอะกว่าทั้ง dtac และ True อยู่แล้ว
ผมว่าการแข่งขันเนี่ยฮะคลื่นเป็นแค่องค์ประกอบเดียวนะครับสิ่งสำคัญจริงๆก็คือเรื่องคุณภาพของ network AIS เป็นที่หนึ่งได้เพราะเรามีคุณภาพ network ที่ดีนะครับอันที่2ก็คือเรื่อง service จะต้องบริการเป็นเลิศนะการให้บริการจะเห็นว่าลูกค้าเวลามา shop ของเราโทรไปเข้า call center ของเราเนี่ยจะได้รับบริการประทับใจและสิ่งที่3ก็คือว่าไอ้ความก้าวหน้าหรือเทคโนโลยีทันสมัยใหม่ๆเนี่ยมีเข้ามาเนี่ยสามารถให้ลูกค้าเราได้หรือเปล่ามันขึ้นอยู่กับ3ส่วนนี้นะครับในวันนี้นะครับ AIS เป็นเบอร์1อยู่ dtac เป็นเบอร์2อยู่True เป็นเบอร์3นะครับผมว่าการที่AIS ขึ้น900มานะครับมันเป็นการเหมือนกับ reset อุตสาหกรรมให้กลับมาเป็นแบบเดิมเพราะในช่วงหลังปีใหม่มาหลังจากที่ประมูลขึ้น900ครั้งแรกแล้วเราไม่ได้มานะจะเห็นว่าเกิดความวุ่นวายในตลาดมาก
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นโฆษณาที่ซิมจะดับแล้วอีกค่ายนึงก็บอกซิมไม่ดับแล้วอะไรลูกค้าจะสับสนวันนี้มันกลับเข้าที่เข้าทางกลับเข้าที่เข้าทางทุกคนก็จะมี
มันทำให้เขาไม่มั่นใจ
resource ของตัวเองและก็มาให้บริการลูกค้าตามความ ถนัดความเก่งของตัวเองนะครับการแข่งขันทั้ง3รายเนี่ยก็ยังแข่งขันกันอย่างรุนแรงในตลาดเหมือนเดิมซึ่งผมคิดว่าดีนะครับเพราะว่าประโยชน์จะตกอยู่กับผู้ใช้บริการนะครับ
พอแจ๊สไม่มีแล้วเนี่ยนะฮะ แทนที่จะเป็น4รายแข่งขันพอเป็น3รายเหมือนเดิมเนี่ย
ครับ ครับ
มันทำให้ ยุทธศาสตร์เปลี่ยนไปไหมตอนแรกมีการจะปรับครั้งใหญ่ไหมว่าพอมี4รายคุณจะเดินเกมยังไงพอเป็น3รายกลับมาเหมือนเดิมนี่คือต้องเดินเกมยังไงมันต่างกันตรงไหน
จริงๆนะฮะในเชิงของผู้ลงทุนข้างนอกเนี่ยมองว่ามี4รายอาจจะต้องมีการแข่งขันกันอย่างรุนแรงแต่สำหรับเราเองนะฮะจะ3รายหรือ4รายเนี่ยไอการแข่งขันเนี่ยมันเหมือนกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ตลาดโทรคมบ้านเราเนี่ยมาเปิดเสรีมากแข่งกันอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะครับในแง่ AIS เนี่ยมองแล้ว3หรือ4รายไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ
ครับพักกันสักครู่นะครับวันนี้เราพูดคุยกับ CEO ของ Advanced Info Service จำกัดมหาชนนะครับคุณสมชัยเลิศสุทธิวงศ์นะครับเดี๋ยวกลับมาครับ วันนี้เราพูดคุยกับประธานเจ้าหน้าที่บริหาร AIS นะครับคุณสมชัยเลิศสุทธิวงศ์นะครับเมื่อกี้พูดถึงคลื่นความถี่เนี่ยอยากจะทราบอีกเพิ่มเติมเล็กน้อยผมห่างไกลเทคโนโลยีตกลง900เนี่ยกับ 1,800 เนี่ยคือตอนแรกผมคิดว่าพอได้ 1,800 ไปแล้วก็ มันก็มีคุณภาพแล้วโอเคคือแข่งขันได้900มันดีกว่าแล้วมันแล้วมันแตกต่างกันตรงไหนสำหรับคนที่ไม่เข้าใจเรื่องเมกะเฮิรตซ์เลย
คือจริงๆแล้วเนี่ยการให้บริการทาง mobile พูดง่ายๆ wireless ต่างๆนะฮะไร้สายทั้งหลายเนี่ยจำเป็นต้องใช้คลื่นความถี่คลื่นความถี่ก็เหมือนที่ดินเรามีมากก็ยิ่งดีนะครับเพราะฉะนั้นการเก็บคลื่นไว้มากในมือเนี่ยก็จะดีมากขึ้นนะครับในอดีตเรามีคลื่น 1,800 คลื่น 1,800 เป็นคลื่นความถี่สูงนะครับมันจะวิ่งได้สั้นนะแต่มันจะมีคุณภาพดีนะครับเป็นเรื่องของเหมือนกับวิทยุ FM ฮะกระจาย ได้สั้นๆ ในชุมชนในกรุงเทพแต่เสียงคุณภาพชัดนะส่วนคลื่น 900 จะเป็นคลื่นสั้นนะครับมันจะส่งไปได้ไกลนะครับ คุณภาพอาจจะทำ Data ไม่ได้ดีมากนะแต่ทะลุทะลวงสูงนะครับงั้นการที่เรามี 1,800 อยู่แล้วแต่เดิมเราคิดว่าเราพอในการใช้นะเราก็สามารถให้บริการโดยการทำ base station หรือสถานีฐานนะเยอะๆมากๆเราก็สามารถให้ครอบคลุมได้
ครับ
แต่เผอิญเรามีโอกาสได้คลื่น 900 มานะครับเราก็จะได้เสริมทั้งเอาคลื่นสั้นและคลื่นยาวมาผสมกันพูดง่ายๆเอาทั้งคุณภาพบวกกับทะลุทะลวงมาผสมกันงั้นการให้บริการในเรื่อง network ของ AIS เนี่ยก็จะดีมากยิ่งยิ่งขึ้นจากการผสมผสานของ 2 เทคโนโลยีนี้นะครับ
ถ้าผมเป็นคนที่เพิ่งเป็นลูกค้า AIS วันนี้เนี่ยไปเปิดมือถือแล้วก็ใช้
ครับ
3G
ครับ
รุ่นใหม่ล่าสุดหรือ 4G เนี่ย
ครับ ครับ
คลื่นความถี่ที่ผมจะใช้เนี่ยที่ผมจะได้ใช้จริงๆแล้วมันคือคลื่นไหน
วันนี้นะฮะเราเอาคลื่นนะฮะ2001 ที่เรามีอยู่เนี่ยมาทำ 3G คลื่น 1,800 เนี่ยทำ 4G นะครับส่วนคลื่น 900 นะฮะบางส่วนเนี่ยเราเอามาทำ 2G ก่อนนะครับเพราะยังมีลูกค้า 2G ที่บอกว่าจะไม่ซิมดับจะได้ใช้ต่อเนื่อง กับอีกบางส่วนเนี่ยไปทำ 3G บางพื้นที่และทำ 4G บางพื้นที่งั้นลูกค้าถ้าเกิดใช้ 3G นะฮะก็จะใช้ 2001 บวกกับ 900 นะฮะและถ้าเกิดใช้ 4G ในวันนี้ก็เป็น 1,800 กับ 900 นะครับ
เมื่อมี 4G แล้วเนี่ยค่าบริการสำหรับ 3G เนี่ย ได้เริ่มลดลงบ้างไหมมีโอกาสที่จะลดลงบ้างไหม
จริงๆเราตามกสทช เลยนะครับเขาบอกมาว่า 3G ต้องถูกกว่า 2G 4G ต้องถูกกว่า 3G นะครับเป็นลักษณะอย่างนั้น ซึ่งไอ้ลักษณะอย่างเงี้ยฟังดูแล้วแปลกนะครับของดีทำไมมันราคาถูกกว่า
ฮะ
แต่กฎกติกาออกมาเนี่ยมันสอดคล้องเพราะว่าพอ 4G ความเร็วมันเร็วขึ้นนะครับงั้นลูกค้าเวลาจะดูหนังอะไรต่างๆ มันจะส่งแบบรวดเร็วเลย ถ้าราคาแพงเนี่ยลูกค้าจะรับไม่ไหวงั้นการ
ฮะ
pricing อย่างเงี้ยนะครับลูกค้าไม่ต้องกังวลลูกค้าAIS เองจะให้บอกชัดเจนเลยนะครับว่าถ้าคุณซื้อคุณเป็นคนใช้เยอะนะครับซื้อราคานี้ถ้าใช้น้อยซื้อราคานี้งั้นลูกค้าก็ไม่ต้องกังวลผมเชื่อว่าราคาของการใช้บริการเนี่ยมันจะถูกลงถูกลงตามเทคโนโลยีที่มันพัฒนาขึ้นนะครับ
แต่ว่ากสทช.เขาเข้ามากำกับมากแค่ไหนเรื่อง pricing
ออกกำกับนะครับถือว่าเป็นกติกาเลยนะครับก็จะคอยตรวจสอบว่าเราออกแพ็กเกจของ 4G มาเนี่ยต้องถูกกว่า 3G เท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์เขาตรวจตลอดเวลานะครับ
อ๋องั้นมันบรรยากาศของการแข่งขันเนี่ยในเรื่องของราคามันก็อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกสทช.
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
พอสมควร โอเคคราวนี้มีคลื่นความถี่พร้อมเนี่ย ในยุคนี้การให้บริการเนี่ยมันไปได้ไกลถึงขนาดไหนเพราะว่าเราเข้าสู่ยุค Internet of Things เนี่ย
ใช่ครับ
มันไปได้ทุกเรื่องใช่ไหม
คุณพูดเพิ่มถูกเลยนะครับว่าวันนี้เราได้คลื่นความถี่มาครบ การที่ AIS ให้บริการลูกค้าในวันนี้นะครับหลักแรกก็คือเราให้บริการลูกค้าของเราจากการสื่อสารทางเสียง จะเป็น 2G 3G 4G ใช้เสียงได้หมด และเราให้บริการในเรื่องของ Data ลูกค้าเดี๋ยวนี้จะเล่น Line ไอ้พวกนี้ต้องผ่าน Data นะครับจะเข้าสู่โลกอินเทอร์เน็ตก็ต้องผ่าน Data วันนี้ 3G 4G ทำได้ แต่ทั้งหลายทั้งสิ้นที่เราทำขึ้นมานะครับเราทำเพื่อจะรองรับอนาคตจริงๆ อนาคตที่เราใช้คำว่า Internet of Things คือทุกๆ อย่างเนี่ยจะเข้าสู่อินเทอร์เน็ตเนี่ยอันนี้ Amazing มาก หมายความว่าอะไร หมายความว่าอีกหน่อยไม่ใช่แค่โทรศัพท์มือถือที่เราจะติดต่อสื่อสารกันนะครับ อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตคนเราเนี่ยนะมันจะเชื่อมต่อกับโลกอินเทอร์เน็ตหมดเลย วันนี้เราเห็นละมีทีวีที่เรียกว่าสมาร์ททีวีต่างๆเหล่านี้ฮะมันสามารถสั่งงานจากมือถือเราได้เปิดปิดที่ไหนก็ได้
อืมฮึ
ต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นนะครับแม้กระทั่งนาฬิกาของเราแว่นตาของเราอย่างที่
อืม
Google จะทำนะ
อืมฮึ
มันจะมีเซ็นเซอร์ที่เชื่อมต่อในโลกอินเทอร์เน็ตหมดเลย
หรือแม้กระทั่งบ้านหรือรถยนต์
ใช่ครับ รถยนต์เนี่ยนะครับที่เมืองนอกวันนี้เขาออกมาแล้วนะครับเขาจะใส่ซิมอันหนึ่งเข้าไปในรถยนต์เวลาจะไปไหนไปไหนเราจะ
อ๋อ
trace ได้เลยนะครับไม่ได้จับผิดนะครับแต่จะรู้เลยเวลารถหายมันจะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานมาก
ฮะ ฮะ คือมันเชื่อมข้อมูลกันได้หมด
เชื่อมข้อมูลกันได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นโลกทุกอย่าง
แต่ว่า AIS สามารถ tap into market นี้แล้วสร้างรายได้เพิ่มจาก
การใช้งาน Data เนี่ยครับจริงๆ
ได้อีก
วันนี้เราก็มีอยู่แล้วนะครับเรามีเรื่องของการให้บริการไอ้มิเตอร์ไฟฟ้านะครับวันนี้บางมิเตอร์ไฟฟ้าที่ตั้งอยู่เนี่ยเป็นซิมของเราอยู่
อือฮึ
นั้นเดี๋ยวนี้จะต้องไม่ต้องมีพนักงานไปจดละว่าวันนี้ว่านี้ใช้เท่าไหร่
อ๋อ
มันจะส่งข้อมูลผ่าน network ของเราเข้าไปที่การไฟฟ้าเลย การไฟฟ้าถึงสามารถคำนวณได้รวดเร็วในการออกบิลได้นะครับ
เดี๋ยวนะภาคส่วนธุรกิจที่ AIS make money จาก Internet of Things เนี่ยซึ่งบางทีมันอาจจะเป็นสิ่งที่คนทั่วไปไม่เห็นนะอย่างเช่นเมื่อกี้ซิมที่เรื่องไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นเปอร์เซ็นต์สูงขนาดไหนในรายได้ทั้งหมดของ
ครับ ครับครับครับ
AIS มันเพิ่งเริ่มหรือเปล่านี้
วันนี้ ยังมีไม่มากยังเพิ่งเริ่มเรามีรายได้จาก
ฮะ
core network ของเราคือการโทรการใช้ Data นะครับแต่การโทรการใช้ Data อย่างที่เรียนนะฮะกสช.จะกำกับเรื่องราคา ผู้บริโภคเนี่ยก็อยากจะใช้ถูกลง
อืม
นั้นรายได้ส่วนตรงนี้อาจจะเติบโตนะฮะยังเติบโตอยู่แต่อาจจะเติบโตไม่มากเหมือนในอดีตนะครับรายได้อื่นๆ
อืม
ก็คือว่าเราพยายามเอาอุตสาหกรรมอื่นๆเช่นตะกี้เรื่องมิเตอร์ไฟฟ้า อีกหน่อยก็จะมีเรื่องของตู้เย็นเรื่องของอะไรต่างๆ การซื้อขายเพลงนะครับอุตสาหกรรมสิ่งพิมพ์ที่มาดูไอ้หนังสือพิมพ์ทางออนไลน์ต่างๆเหล่านี้พวกนี้ก็จะเป็นรายได้จากอุตสาหกรรมอื่นๆเข้ามา
รายได้ที่เพิ่มขึ้นมาในส่วนนี้เนี่ยนะในส่วนของโลกของ Internet of Things เนี่ย
ครับ
ในคุณสมชัยคิดว่าในปีไหนมันจะเริ่มเติบโตอย่างเห็นได้ชัดแบบที่เป็นส่วนสำคัญของ revenue ของบริษัท
วันนี้นะครับถือว่าเรารอเรียกว่ามี network ที่สมบูรณ์นะปี 2016 นะฮะนั่นก็คือปีนี้นะครับเป็นปีเริ่มต้นในโลกนี้นะครับประเทศไทยนี่ทันโลกเลยนะครับไม่แพ้ต่างประเทศเลยเขาบอกภายใน 5 ปีข้างหน้าเนี่ยครับอีก 5 ปีข้างหน้าคนคนหนึ่งเนี่ยอย่างคุณเปิ้มเนี่ยนะครับวันนี้มีโทรศัพท์อาจจะมีเบอร์ 2 เบอร์นะฮะเขาบอกคนคนหนึ่งอ่ะจะมีอุปกรณ์เซ็นเซอร์หรือเข้าสู่ Internet of Things นะอย่างน้อย 11 ชิ้นนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ต่างๆเหล่านี้ภายใน
อ๋อ
5 ปีผมเชื่อว่ารายได้ตรงนี้จะเป็นนัยยะสำคัญกับรายได้ของโอเปอเรเตอร์
มันก็เป็น potential revenue ทั้งนั้นพูดถึงรายได้เนี่ยเศรษฐกิจปีนี้ก็ฟังจากนักวิเคราะห์แต่ละคนก็ประเมินว่ามันไม่ค่อยดี
ใช่ครับนะครับ
GDP โตได้ประมาณ 2.8% ไม่น่าจะเกินนั้น
ครับ
สำหรับ AIS เนี่ยรายได้ในปีนี้ที่เขาคาดการณ์กันเนี่ยแล้วถ้าคุณมองไปถึงสัก 2 ปี 3 ปีข้างหน้าเนี่ยมันเติบโตได้ ตามประมาณการไหมฮะตามที่ต้องการไหมฮะ
คือ AIS เองหรือ True หรือ DTAC เนี่ยเรายังโชคดีเราอยู่ในอุตสาหกรรมที่เรียกว่ายังมี growth stage อยู่ยังในอุตสาหกรรมเจริญเติบโต เพราะเราเป็นรากฐานของอุตสาหกรรมอื่นๆเพิ่มเติมขึ้น เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามสมมติว่า GDP ของประเทศ หรือเศรษฐกิจของประเทศโตแค่ไหนนะเราจะโตกว่าอุตสาหกรรมนั้นๆนะครับเช่น
ซึ่งยังเป็นอย่างนั้นอยู่
ซึ่งยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะเหตุผลที่จะเป็นอย่างนั้นอยู่ก็เพราะว่า ความต้องการในการใช้งานเรื่อง mobile internet มีสูงขึ้นมากตลอดเวลานะครับ
โอเคเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจยังดีอยู่สำหรับ AIS
ก็แต่ว่าข้อเสียก็คือลงทุนเยอะนะครับเราโทรคมเนี่ยเป็นงานที่ต้องลงทุนเยอะอย่าง AIS เองนะฮะลงทุนปีปีหนึ่งเนี่ย40,000 ล้านเราลงทุน 40,000 ล้านมาต่อเนื่อง 3 ปีแล้วแล้วเราประมาณว่าอีก 2-3 ปีข้างหน้ายังต้องลงทุนในขณะนี้อยู่นะครับถึงแม้จะโตเนี่ยแต่เงินลงทุนจะสูงมากนะครับ
ครับรัฐบาลให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ย มีโครงการที่AIS สามารถ เข้าไป เอื้อรัฐบาลในภารกิจนี้ไหมในยุทธศาสตร์ใหญ่ของเขาเนี่ย
อ๋ออย่างมากเลยครับอย่างที่เรียกว่าเราไปประมูลคลื่นความถี่มาการสร้าง
มันเป็นสิ่ง
infrastructure ให้กับ AIS ใช้งานเนี่ยนะครับให้กับลูกค้าเราใช้งานเนี่ยจริงๆเป็นเหมือนการวาง infrastructure ให้กับประเทศโดยรัฐบาลไม่ต้องลงทุนเลยเพราะไอ้ตัวเนี้ยนะครับจะเป็นพื้นฐานในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในอุตสาหกรรมอื่นๆที่ตะกี้ผมบอกไม่ว่าอุตสาหกรรมสิ่งพิมพ์อุตสาหกรรม entertainment วิดีโอโรงหนังอะไรต่างมันจะใช้ network นี้เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้จะเป็นรากฐานในการขับเคลื่อน digital economy ของรัฐบาลอย่างเต็มที่นะครับอันนี้เป็นผลพลอยได้จากโครงข่ายหรือโครงสร้างทางพื้นฐานของเราแต่อันที่สองที่เราช่วยแบบมากๆก็คือว่า AIS เองเนี่ยเป็นคนเริ่มต้นในการที่จะเอาพวกสตาร์ทอัพเข้ามาสตาร์ทอัพคือกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่มีความรู้ทางเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเสริมพวกนี้จะเก่งมากในการคิดโปรแกรมคิดอะไรต่างๆเนี่ยไปช่วยในทุกๆอุตสาหกรรมเช่นไปช่วยในการเกษตรไปช่วยในการศึกษาไปช่วยในการสาธารณสุขอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาเราก็จะเอาสตาร์ทอัพตัวนี้เข้ามาจะเห็นว่าวันนี้ digital economy จะเกิดขึ้นได้รัฐบาลก็ได้ launch 2โปรแกรมแล้วนะครับ Startup Thailand Digital Thailand เนี่ยเพื่อจะร่วมไม้ร่วมมือกันในการสนับสนุนคนรุ่นใหม่สร้างแอปพลิเคชันเพราะโลกของยุค digital economy นะฮะแอปพลิเคชันกับ content จะเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับ
ครับที่สนับสนุนสตาร์ทอัพเนี่ยสำหรับบทบาทของ AIS นั้นมีมากี่ปีแล้ว
เราทำมา 5 ปีแล้วนะครับ
อ๋ออันนี้ก็เกิดขึ้นก่อน
ก่อนที่จะบูมในชุกนี้นะก่อนที่จะบูมเลยเราทำมา
รัฐบาลนี้ อ๋อ
5 ปีนะครับสนับสนุนเขาในเชิงให้ความรู้เขานะครับให้ตลาดเขาบางคนมีเด็กเก่งๆเข้ามาสร้างโปรแกรมดีๆนะครับเราเองก็บอกเขาว่าเรามีตลาด AIS มีลูกค้า 40 ล้านคนเราอยู่ในกลุ่มของ Singtel Group นะใน Regional เนี่ยมีถึง 500 ล้านคนถ้าโปรแกรมคุณดีจริงๆนะฮะเรามีลูกค้า 40 ถึง 500 ล้านคนรองรับอยู่แล้วนะครับ
คือช่วยหาลูกค้าให้บริษัทใหม่ๆที่อาจจะมี
ใช่ครับใช่ครับ มีความคิด
ส่วนใหญ่เป็น product ประเภทอะไรเวลา
โอ้หลากหลายมากเลยครับหลากหลายมากนะครับบางคนเนี่ยนะครับออกมาเนี่ยเป็นเหมือนฟินเทคนะครับในการที่ทำ
ฮะ
mobile payment เล็กๆอันนี้ก็ว่า
อ๋อ
บางคนเนี่ยทำเรื่องเกี่ยวกับสาธารณสุขนะครับให้ประโยชน์ให้ความรู้ วัดชีพจรนะครับมีเรื่องของ เตือนเรานะครับว่าหัวใจเต้นเป็นยังไง อันนี้สามารถหลากหลายเลยนะครับ
แต่ว่าพวกนี้เวลาเขามี product ใหม่ๆเขาต้องการฐานลูกค้า AIS พูดง่ายๆนั่นก็คือ
เราช่วยเขาคือเขามีไอเดียมีความคิด
อืม
แต่เขาสร้างโปรแกรมเสร็จเนี่ยเขาไม่สามารถเข้ามาให้กับลูกค้าได้
อืม
เราก็ส่งให้เขาลูกค้าได้ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ AIS ทำนะครับ
อืม
นอกจากนั้นนะ AIS นะอยู่ภายใต้ของ InTouch Group ตัว InTouch เองนะฮะก็จะมีคล้ายๆเหมือนกับVenture Cap
ครับ
ชื่อว่า Invent กองทุนน่ะเป็นกองทุนอันหนึ่งสนับสนุนเงินเขาด้วยเพราะไอการพัฒนาตอนนี้บางทีมีไอเดียพัฒนาได้จุดหนึ่ง
ครับ ครับ อืม
ถ้าจะขยายให้โปรแกรมมันเก่งขึ้นน่ะต้องใช้เงินลงทุนเพิ่ม
อืม
Invent เนี่ยก็จะเข้ามาช่วยเสริมตรงนี้นะครับ
อืม คุณสมชัยมองว่าอุตสาหกรรมโทรคมนาคมตอนนี้มันเป็น industry ที่ยังเติบโตอยู่หรือเปล่า มันยังน่าตื่นเต้นอยู่ไหม คือหมายความว่ามันผมก็เห็นนักวิเคราะห์พยายามที่จะบอกว่าอุตสาหกรรมนี้เป็น sunset industry อุตสาหกรรมนี้มัน อยู่ตรงไหน เราอยู่ในช่วงเวลาไหนในประวัติศาสตร์ ของโลกเราเนี่ยตอนนี้
ผมว่านะครับ บางทีนักลงทุนมองว่าเมื่อก่อนโทรคมเนี่ยใหญ่มาก
อ่า
กำไรเยอะพูดกันตรงๆ แต่วันนี้ลงทุนเยอะ คู่แข่งเยอะมี OTT player
อืม
อย่างเช่นLine อย่างเช่น Facebook เข้ามา
ใช่ มันเปลี่ยนไปหรือเปล่า
มากินอ่ะแต่ท้ายที่สุดเนี่ยนะฮะยังไงก็ตามผมยังเชื่อว่าอุตสาหกรรมทางโทรคมเนี่ยยังเป็นอุตสาหกรรมที่อยู่ใน Rising Star กำลังรุ่งอยู่
ยังเป็นอย่างนั้นอยู่
เนื่องจากว่าเราเนี่ยเป็นพื้นฐานของอุตสาหกรรมอื่นๆ อย่างที่ผมบอกไว้
อืม
นะครับเพียงแต่ว่า ในความสามารถในการทำกำไรอาจจะยากกว่าในอดีตนะครับเพราะว่าต้องลงทุนบ่อยขึ้นเพราะเทคโนโลยีเปลี่ยนเร็วเหลือเกิน
อืม
สมัยก่อนเราลงทุน
อืม
2G ใช้ได้ 15 ปี ค่อยลงทุนใหม่
อืม อืม
วันนี้ 3G ไปแค่ 3 ปีเอง 4G มาแล้ว
อืม
ลงทุน 4G ไปอาจจะมี 5G เพราะฉะนั้นในเชิง
อืม
return ของการทำกำไรเนี่ยอาจจะสู้ในอดีตไม่ได้ แต่ return ในเชิงของการเติบโตเนี่ยมันจะเร็วมากขึ้นเลยนะครับ
อืม แต่ว่าในยุคที่มีการเติบโตของ IT ของซอฟต์แวร์โซเชียลมีเดียแบรนด์ต่างๆเนี่ย
ครับ
พื้นฐานของ frequency คลื่นความถี่ที่ยังต้องใช้เนี่ย ตรงนั้นมันไม่เปลี่ยนไป
ไม่เปลี่ยนไปใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
โอเคเพราะฉะนั้นมันยังเป็น growth industry อยู่
เป็น Creative Industry ครับ
นะฮะก็ยิ่งติดตามทาง Voice TV ได้นะ จริงแล้วปกติเรามีรายการ Cool Tech นะฮะ
ครับ
ซึ่งท่านผู้ชมติดตาม Product ใหม่ๆได้ แต่ว่ามี AIS DigiClub ด้วย
ใช่ครับ
นะครับ ซึ่งอันนั้นก็ติดตามกันได้นะครับว่า ของใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ในยุคนี้สมัยนี้เป็นอย่างไรนะครับ ขอบคุณนะครับ คุณสมชัยมากนะครับในวันนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ชัดเจนนะครับแนวทางยุทธศาสตร์นะครับของ AIS นะครับในยุค 4G หลังจากที่จบการประมูลไปเรียบร้อยแล้วนะครับ และนั่นก็คือบทสนทนากับคุณสมชัย CEO ของ AIS ในคืนวันนี้นะครับพบกันใหม่อีกครั้งนะครับ ที่นี่ทาง Voice TV ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ Big Dose นะครับ2ทุ่มตรงนะครับ คุณสมชัยและผมลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ